ของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่ง ฝนตกห่าน้อยรินเรื่อยหากซุ่มเลิง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้มาพบกับผมแอออนอวบแห่งช่อง ไอแอม อีสาน ข่อยเป็นคนอีสาน มื้อนี้มานำเสนอ อีสานแสลง ศัพท์แสงทางภาษา ก่อนสิเข้าสู่โลกภาษาอีสาน ขอทำความเข้าใจกับพี่กับน้องจักเล็กน้อยครับ คำว่าสะอาอีสานแสลงบ่แม่นของแสลง เป็นเพียงแต่ศัพท์แสงทางภาษาพี่น้อง แสลงหมายถึงของกินผิดกินดายอย่างแม่แม่ลูกเต้าเราอ่อนแม่ม่านแม่ยุกรรมกินผิดเขาเรียกว่าของกินผิดของแสลง ถ้าผิดของรักษาเรียกว่าผิดขล่ำบ่แม่นเด้อพี่น้อง อันนั้นมันเป็นของแสลง อันนี้แต่ว่าแสลง แสลงหมายถึงว่า language รากเหง้าของภาษา ที่เอามาผสมกับอีสานเพื่อให้มันดูดีมันดูเท่ อีสานแสลง คำว่าศัพท์แสลงหมายถึงศัพท์คำใหม่ๆ ศัพท์ที่เกิดขึ้นใหม่ ในพจนานุกรมของราชบัณฑิตเพิ่นบอกว่าคำคะนอง เป็นภาษาของวัยรุ่นพี่น้อง อเมริกา อังกฤษเพิ่นก็มีคำว่าศัพท์แสลง มีคำแสลงอย่าง อายกตัวอย่างจักสองคำ chicken ไก่ ถ้าเพิ่นบอกเอ่อเขาเว้ากันนี่เราบอกว่าบางนั้นไก่ไอ้ไก่ ไอ้ไก่อ่อน อ่าถ้าเขาเว้าจังซี่ก็ถือว่าเป็นการดูถูกดูแคลนเรียกว่า chicken ไก่ หรือว่าไอ้เต่าจังซี่ เต่ามันหดหัวเขาก็มีคือกันนี่พี่น้องคำแสลง บาดนี้ภาษาไทยเขาเด้บัดนี้บ่อึดบ่อยากพี่น้องยุคนี้แฮ่งหลาย อย่างคำว่าบ้งจังซี่ ว่าบาปจังซี่ เขาก็นำไปใช้เป็นศัพท์แสลงของวัยรุ่น ยังยิ่งนก ก็มีคำแปล นกก็แปลว่าการอ้อยผู้ชายล่ะบ่ได้ดังใจ เอิ้นว่านก หรือว่าชอดจังซี่ ลำไยก็แปลว่ารำคาญ นี่คือภาษาวัยรุ่น มันเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัย สมัยก่อนๆก็มี เด็กฮาดเด็กแว้น เด็กอ้อๆแอะๆมีเบิดแม่นบ่พี่น้อง แล้วถามว่านี่ ภาษาอีสานมีคำแสลงบ่ มีครับ คำแสลงหมายถึงคำที่พูดถึงสิ่งหนึ่ง แต่หมายถึงอีกอย่างหนึ่ง พูดอย่างหนึ่งแต่หมายของอีกอย่างหนึ่ง มื้อนี้ผมก็สินำรวบรวมมา อีสานแสลงศัพท์แสงทางภาษา วันนี้ว่าด้วยหมวดสุรา สิบคำ พี่น้องครับมาเริ่มต้นกันเลยครับ คำที่หนึ่ง ก้อยเหล้า ก้อยเหล้าหมายถึงว่าจังได ก้อยเหล้าหมายถึง การนำหลายๆอย่าง มาร่วมกันเป็นต้นว่าหนึ่งเหล้าสีสองเหล้าขาวสาม น้ำอัดหลอกอัดลม เอามาร่วมใส่กัน เทใส่ถังน้ำแข็ง ร่วมใส่กัน เขาเอ่นว่าก้อยเหล้า ก้อยเหล้าบ่เป็นก้อยเนื้อก้อย ซีนก้อยเนื้อก้อยหนังแต่เป็นการก้อยเหล้า นี่คือคำที่หนึ่งครับพี่น้อง คำที่สอง เข่งโซ เข่งโซมันใส่กับรถยนต์กลไกบ่แม่นสิ หมายถึงว่าจักรยานแน่มอเตอร์ไซค์แน่เลื่อยเครื่องแน่ แต่ไม่ใช่พี่น้อง มันหมายถึงว่าการ ทำอารมณ์ จูนอารมณ์บิ้วอารมณ์ ให้มันทันหมู่ด้วยการ ใส่เหล้าใส่เหล้าเป็นเครื่องมือหมายถึงว่ามึงมาที่หลังหมู่มึงต้องเข่งโซ่ให้มันทันหมู่ มันจักสิม่วนนำกันไปนำกันพลอยพร้อมกันสนุกสนานนำกันอยู่ด้วยกันวงเดียวกันต้องกินให้มันทันกันก็เลย มึงต้องยกสองแก้วมันจังสิทันหมู่เข่งโซ่หมอเข่งโซ่ นี่ครับก็หมายคำว่าเข่งโซ่ บ่แม่นไปเข่งโซ่รถจักรยงจักรยาน นะครับพี่น้อง คำที่สาม จวด จวดมันมีที่ไปที่มาจากการเล่นบั้งไฟจากบุญบั้งไฟ จวดก็หมายถึงว่าการทำให้อารมณ์ให้พุ่งพล่านทำอารมณ์ให้สนุกสนานทำอารมณ์ให้ชิล บิวอารมณ์ให้สนุกสนานเขาเรียกว่าจวดโดยการใส่เหล้าคือเก่า เอาเหล้าเป็นตัวนำว่าให้อารมณ์มันสนุกสนานคึกคืนเขาก็ต้องจวด มีผู้มาใส่ใหม่นำมาใส่ใหม่จนเป็นที่ฮิต จนเป็นที่ ติดอกติดใจผู้ใดก็อยากเว้าคำว่าจวด จริงๆแล้วมันมาเกิดจากบุญบั้งไฟพี่น้องอย่างคำที่เขาเสียบั้งไฟว่า จวดบ่ขึ้นก็จวดขึ้นก็จวดบ่ขึ้นก็จวดมือสองนิ้วจก ลวดลวด นี่คือที่ไปที่มาของคำว่าจวดมาจากบุญบั้งไฟเด้อพี่น้องเด้อ คำที่สี่ น้อยทิ้ง น้อยทิ้ง ที่ไปที่มามันเท่าที่ผมทราบในหมู่ในในในหมู่ในฝูงสมัยกินเหล้า มื้อหนึ่ง หลังจากเสร็จการเสร็จงานแล้วเจ้าภาพเพิ่นซื้อเหล้ามาให้ขวดหนึ่งกับคนสามคนเพิ่นก็เลยซื้อกระทิงแดงหมอหนึ่งบ่กินเหล้า สองคนกินเหล้า เพิ่นก็เอามาให้ แต่ว่าหมู่อีกคนหนึ่งบ่ยอมครับบอกว่าอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันอย่างนั้นกันก็ต้องกินนำกันเพราะว่าเป็นหมู่กัน ก็เลยเอาเหล้าผสมกระทิงแดงปั่นกันกิน ผู้บ่กินเหล้าก็เลยกินนำกันได้เพราะว่ามัน มันไม่มีกลิ่นเหล้ามันกินเหล้ามันหน่อยลง กินง่ายกินหวาน พอจากนั้นแล้ว บ้านอื่นจักสิเป็นคือคือผมบอกบ่จักบ่ฮู้ อาจสิคล้ายๆกัน ก็เลย อันนี้มันเป็นเรื่องบังเอิญแต่ว่าบางทีที่อื่นอาจสิ เป็นเรื่องตั้งใจแต่พวกในในหมู่พวกของผมนี่เป็นเรื่องบังเอิญ ต่อจากนั้นก็เลยยามมื้อแลงมาก็น้อยทิ้งประจำหลังจากเลิกงาน น้อยทิ้งชุดโลด <laughs> เอา คำที่ห้าพี่น้อง น้ำใต้ตอน น้ำใต้ตอน แม่นอาหารการกินอยู่บ่ไก่ใต้น้ำบ่แม่นครับพี่น้อง น้ำใต้ตอนหมายถึงสาโทเด้อ สาโทน้ำใต้ตอนเวลาเฮ็ด สาโทหมักได้ที่แล้ว มันสิฟูขึ้นมาเนาะขี้เหล้า แล้วน้ำมันสิอยู่ใต้เขาเอิ้นว่าน้ำใต้ตอนน้ำขาวๆเหลืองๆจักหน่อยซดเข้าไปสามขันเท่านั้น รับรองลุกไม่ขึ้น <laughs> เอิ้น น้ำใต้ตอนคือสาโทครับพี่น้อง อืม น้ำตาผีเผตคำที่หกพี่น้อง น้ำตาผีเผต เรามันน่ารังเกียจบางคนก็บ่อยากกินบางคนก็ว่าผิดศีลผิดธรรมกินแล้วเมาทำเราให้มันทะเลาะว่าแต่บางคนกินแล้วเมาแล้วได้อารมณ์มีความสุขรื่นเริง ก็เลยใส่ชื่อบางคนก็เอิ้นมันบอกว่าเออมันเป็นคล้ายๆผีคล้ายๆสาง อ่าน้ำตาใส ติ่งหลิ่งเอิ้นว่าบ่มีแมงงอแงง <laughs> ก็เลยเอิ้นว่าน้ำตาผีเปรตเพราะว่ามัน หลังจากเมาแล้วมันน่ากลัวนะครับมันมีเรื่องเล่าที่ไม่น่าอภิรมย์อยู่ด้วย ก็คล้ายๆเป็นผีเป็นสางไปก็เลยใส่คำว่าน้ำตาผีเปรต เรียกกันอย่างนั้น นะครับ ยอดเขา สำหรับผู้นักลืม ก็บ่กินข้าวกินน้ำ เพิ่นว่าเพิ่นได้ยอดข้าวแล้ว ยอดข้าวก็คือสุรานั่นล่ะพี่น้อง ยอดข้าวหมายถึงสุรา บางคนก็บ่กินข้าวกินน้ำอีหลีบ่กินข้าวกินแต่เหล้าเขาเรียกว่ากินยอดแต่ยอดบ่มักข้าวมักแต่ยอดข้าวเพิ่นว่า นั่นคือสุราแปดยาธาตุตานักเลงยาธาตุตานักเลงมันมีอยู่บ่ยาธาตุตานักเลงมันก็บ่มีแล้ว มันมีอย่างเดียวก็คือเหล้ากินเข้าไปโลดมันอยากฆ่าพ่อตีแม่โลดอยากตีผู้นั้นผู้นี้โลดสำหรับคนที่มีธาตุหรือมีนิสัยอ่ามักบู้มักผจญภัยมักอยากตีมักอยากฆ่าหยังอยากต่อยถ้าได้กินเหล้ากึบเข้าไปเป็นอันการออกอาการโลดพี่น้อง ออกอาการนักเลงโลดคือกัดขวดกัดแก้วเข้าโลดเขาเอิ้นว่ายาธาตุตานักเลงพี่น้องอืมคำที่เก้าสองเศร้ามันอย่างนอสองเศร้าสองเศร้าเศร้าคือยี่สิบถ้าสองเศร้าก็สี่สิบอ๋อคือเหล้าขาวเหล้าขาวมันมีสี่สิบดีกรีคือเลยเอิ้นว่าบักสองเศร้าบักสองเศร้าเพิ่นบ่เอิ้นเหล้าโดยตรงเพิ่นเอิ้นเพี้ยนๆไปเพราะว่ามันเป็นคำแสลงก็เลยว่าบักสองเศร้ามีบ่บักสองเศร้าพาม่วนบักสองเศร้าพาเซินอ่าบักสองเศร้าก็คือเหล้าสี่สิบดีกรีนั่นเองพี่น้องสิบสาวหนองคาย สาวหนองคายก็คือเหล้าขาวนั่นครับพี่น้องเหล้าขาวมีโรงงานผลิตอยู่ที่หนองคายเพิ่นเลยว่าสาวน้อยหนองคาย สาวหนองคายก็สิได้เอิ้นสาวหนองคายมันก็มีที่ไปที่มาประกอบกันอยู่นิดนึงก็คือช่วงนั้นนะครับเหล้าขาวออกมาใหม่ๆสาธิตทองจันทร์กำลังดังๆเพิ่นอ้อนเพิ่นล่าอ่าเพิ่นล่ำก่อนเราสาวล่าสาวหนองคายมันก็ฮิตติดหูพอฮิตติดหูกินยามใดได้ฟ้อนยามนั้นก็เลยแทนสี่สิบเอิ้นเหล้าขาวขวดน้อยขวดใหญ่ธรรมดาบ่ก็เลยใส่ชื่อให้มันม่วนขึ้นสาวหนองคายเอิ้นว่านี่แหละครับพี่น้องคำคือที่ไปที่มาของคำว่าอีสานแสลงศัพท์แสงทางภาษาคำพูดที่หมายถึงสิ่งหนึ่งแต่เรียกอย่างหนึ่งหรือเอิ้นอย่างหนึ่งหมายถึงอย่างหนึ่ง เขาเรียกว่าศัพท์แสลง เพราะฉะนั้นก็เลยนำนำรวบรวมมาเสนอต่อพี่ต่อน้องเพื่อให้ได้ แลกเปลี่ยนเรียนรู้พี่รู้สองน้องรู้หนึ่ง แล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ ภาษา มันไหลไปได้ทุกที่ภาษามันเข้าไปแทรกอยู่ทุกมุม อย่างตัวอย่างง่ายๆขอยกสักสองคำ เอาคำเดียวก็ได้เอา ว่าบาป เว้าบาป ตอนนี้คำนี้กำลังฮิตอยู่ในทวิตเตอร์ครับคำที่สองก็คือ จกตา ไม่โกหกไม่จกตาเพิ่นว่าไม่ได้หลอกลวงคำว่าจกตา นี่แหละครับคำภาษาอีสานมันมีอิทธิพล ต่อพี่ต่อน้องอยู่บ่ขอถาม อยากถามพี่น้องว่าภาษาอีสาน สมควรสิเรียนรู้บ่ สมควรสิเผยแพร่ไป ให้สู่ทุกผู้ทุกคนบ่ ถ้าสมควร ก็แสดงความคิดความเห็นมาแล้วก็ซอยกันบอกต่อด้วยพี่น้องรู้แล้วบอกต่อจะรออยู่ใหญ่ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ที่แน่ๆติดตามกันต่อไปด้วยพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับ